สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาคุยเรื่อง การ ล้มละลายของ โรงงานปืน เรมิงตันนะครับ พอดีว่ามีท่านผู้ติดตามช่องเนี่ยหรือท่านผู้รับชมช่องเนี่ยได้ ชวนคุยเข้ามาสอบถามว่า หลังจากที่ โรงงานเรมิงตันเนี่ยโรงงานปืนเรมิงตันเนี่ย ล้มละลายไปเนี่ย ในไทยเรายังมีปืนเรมิงตันขายอยู่ ไหม นะครับผมก็ไม่ทราบจริงๆนะครับก็ได้เรียนตอบไปว่า ไม่ทราบนะครับแต่เท่าที่เห็นนะครับที่ผ่านไปแถวร้านปืนวังบุรพา ก็พบว่า มัน เหมือนจะไม่มีนะครับเหมือนจะอาจจะมีหลงๆอยู่สัก ไม่กี่กระบอกอะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ย มันก็แค่มีปัญหาทางด้านเอกสารทางด้านการเงินนะครับตัวโรงงานตัวบริษัทอะไรเนี่ย ก็ยังผลิตปืนยังผลิตไอของต่างๆของเขาเนี่ยขายอยู่ เช่น ปืนกระสุนแล้วก็พวกอุปกรณ์ ที่เรียกว่ากิจกรรมกลางแจ้งนะครับ พวก outdoor พวกนี้ก็ยังผลิตขายอยู่เป็นปกติแต่ว่า มัน เนื่องจากว่ามันล้มละลายแล้วก็เลยต้องมีการเปลี่ยนเจ้าของเปลี่ยนผู้ถือหุ้นอะไรแบบนี้ นะครับก็เป็นเรื่องทางเอกสารทางกฎหมายทางการเงินการอะไรของเขานะแต่ว่าตัวผลิตภัณฑ์มันก็ยังขายอยู่คราวนี้ในไทยเราอาจจะมันอาจจะมีปัญหาด้านเอกสารอะไรหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบนะครับเพราะผมก็ไม่ได้ขายปืนนะ ก็เลยอาจจะมีทำให้มันเข้ามาในประเทศเราน้อยคือผู้นำเข้าเนี่ยหรือ ตัวบริษัทแม่เขาอาจจะมีปัญหาทางด้านเอกสารอะไรกันก็เลย ผมก็เลยไม่ค่อยเห็นนะ เอาเป็นว่าผมไม่ค่อยเห็นที่ร้านปืนละกันจากที่เมื่อก่อนเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยมันก็จะมีวางอยู่เต็มหน้าร้านเลยนะครับปืนเรมิงตันโดยเฉพาะ870เนี่ยยอดนิยม ก็จะวางกันเต็มไปหมดแต่ที่ผ่านไป ในช่วงหลังๆเนี่ยก็ไม่ค่อยเห็น คือเห็นน้อยมาก ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนถ้าคิดว่าเอ้ยมัน เราจะเอายังไงดีถ้าเราอยากได้870เนี่ย แล้วอีกหน่อยเขาจะเลิกผลิตไหมอะไรอย่างนี้คงไม่เลิกหรอกครับมันก็อย่างที่ได้เรียนไปว่าการผลิตอะไรของเขาเนี่ยการขายเขาก็ยังทำอยู่เป็นเรียกว่าปกติแต่ว่า แค่ว่ามัน มันมีปัญหาเอกสารแค่นั้นเอง ก็เลยจะมาคุยกันต่อว่าทำไมบริษัทเขาถึง ล้มละลายทั้งที่เปิดมา200กว่าปีนะครับเป็นบริษัทปืนที่เก่าแก่ที่สุดของอเมริกา มันพูดง่ายๆว่าเจ๊งได้ยังไงนะครับ เหตุแห่งการเจ๊งเนี่ยมันเกิดจาก วิกฤตซับไพรม์ ในช่วงปี 2010 เนาะมันก็เริ่มมีเรื่องแล้วล่ะ เอาวิกฤตซับไพรม์ก่อนละกันวิกฤตซับไพรม์ก็คือวิกฤตเกี่ยวกับ ตราสารหนี้หรืออะไรประมาณนี้ผมก็ไม่ใช่นักการเงินแล้วก็ไม่ใช่นักเศรษฐศาสตร์นะครับผมก็อาจจะเรียกไม่ถูกเนาะเพราะว่าฟังมา มันเป็นภาษาอังกฤษอะผมก็ไม่รู้ว่าศัพท์จริงๆแล้วไอ้ศัพท์คำนี้มันแปลเป็นไทยว่าอะไรเนาะ คือมันเอาเป็นว่ามันมีปัญหา กันทั้งประเทศแหละครับวิกฤตซับไพรม์เนี่ย ซับไพรม์คืออะไรก็ คือ ตราสารหนี้ชนิดหนึ่งละกันที่ธนาคารมันคิดขึ้นมาเป็นผลิตภัณฑ์ของเขาอะนะ คือขายสิทธิ์ในการเป็นเจ้าหนี้ ให้เอาไปขายเอาไปประมูลกันเอาไปเป็นทำเป็นเหมือนหุ้นนะครับเราจะไม่พูดถึงแล้วกันเพราะว่าผมก็ไม่ใช่นักเศรษฐศาสตร์นะแล้วก็ไม่ใช่นักการเงินไม่ใช่นักการธนาคารผมไม่มีความรู้เรื่องนี้พูดตรงๆนะรู้ก็บอกว่ารู้ไม่รู้ก็บอกไม่รู้นะครับ ก็เนื่องจากว่ามันมีปัญหาซับไพรม์เนี่ยขึ้นมา แล้ว เบื้องต้นเลยเนี่ยจริงๆการผลิตปืนผลิตไอกระสุนปืนผลิตอุปกรณ์กลางแจ้งอะไรเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาครับมันขายได้อยู่แล้วแล้วเรมิงตันเองเนี่ยก็ได้สัญญากับ กองทัพสหรัฐ ผลิตปืนM4 ก็ M4 นะครับก็คล้ายๆ M16 อะแต่มันสั้นๆอะสรุปว่าเป็น M4 นะ ให้กองทัพเนี่ยเป็นล้านกระบอกนะดังนั้นเรื่องอันเนี้ยจริงๆเขาไม่น่าจะเจ๊งนะบริษัทเขาก็คือมีสัญญามีอะไรโอ้โห ยาวอ่ะกินกันยาวๆอ่ะ แต่ว่าเขาดันเอาเงินที่มันได้กำไรหรือว่า ได้อะไรมาเนี่ย ไป ลงทุนใน อสังหาริมทรัพย์ในไอตราสารหนี้ซับไพรม์ ก็เลยพอมันเกิดไอ้ซับไพรม์มันเกิดร่วงเนี่ยมันหุ้นไอ้ มูลค่าไอ้ เอกสารไอ้ตราสารหนี้เนี่ยมันร่วงเนี่ยมันก็เลยเจ๊งไปหมดเลยนะครับ คือลำพังแค่ว่าเขาเอาเงินกำไรเนี่ยไปลงทุนมันก็หนักแล้วนะ เขาดันไปกู้เงินมาเพื่อมาลงทุนกับไอ้ซับไพรม์เนี่ย อีกมันก็เลยเจ๊งก็จะเจ๊งกันทั้งประเทศนะครับอเมริกาเจ๊งกันทั้งประเทศนะ ต่อมาอ่ะลำพังก็เจอซับไพรม์ก็อ่วมละ แต่ก็ยังดียังมีสัญญาของกองทัพทำได้อยู่นะก็อ่ะก็แต่ก็อ่วมอ่ะ ต่อมามันเกิดมีเหตุกราดยิงครับ เหตุกราดยิงที่ไหนวะ โรงเรียน แซนดี้ โรงเรียนแซนดี้ฮุก Elementary School Elementary นี่มันก็ Elementary มันก็ จะเรียกว่าเอาเป็นว่าเป็นโรงเรียนประถมแซนดี้ฮุกแล้วกันครับโรงเรียน Elementary นะ เพราะว่าถ้าเป็น โรงเรียนมัธยมมันก็จะเป็น High School นะครับอ่ะมันก็เกิดเหตุกราดยิงกันที่ โรงเรียนแซนดี้ฮุก Elementary เรียกให้สั้นๆว่าโรงเรียนแซนดี้แล้วกัน คราวนี้มันเป็นยังไงแล้วเรมิงตันไปเกี่ยวอะไรครับ ไม่น่าจะเกี่ยวเลยใช่ไหมครับเรมิงตันไม่น่าจะเกี่ยวอะไรเขาก็แค่ผลิตปืนแต่มันไม่ได้ครับมันเกี่ยวครับเพราะว่าอีตาคนที่ไปกราดยิงเนี่ยมันใช้ปืนเรมิงตันครับ ใช้ปืนเรมิงตัน Bushmaster ซึ่งเป็นปืน AR นะครับ AR 15 ก็คือ M4 ภาคประชาชนนั่นแหละ นะ เพียงแต่ว่า มันยิง auto ไม่ได้มันยิง full auto ไม่ได้ก็คือยิงชุดไม่ได้ยิงปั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 งไม่ได้นะมันยิงได้ทีละนัด ซึ่ง ก็เขาก็ขายกันอยู่ทั่วประเทศนะครับนะ ผมก็ไม่เคยไปอเมริกานะครับแต่ว่าก็เท่าที่เห็นเนี่ยเขาก็ขายกันอยู่ทั่วประเทศรู้สึกจะมีไม่ให้ขายอยู่แค่ในแคลิฟอร์เนียหรืออะไรประมาณนี้นะแต่ว่าไอ้ปืนลักษณะนี้ก็คือ M4 ภาคประชาชนหรือ AR-15 เนี่ย มันก็เป็นเรื่องปกติที่บริษัทปืนเขาจะผลิตขายกันเพราะว่า ชาวบ้านชอบนะ บอกซื้อไว้เฝ้าบ้าน ก็แล้วแต่เขา เผอิญความซวยมันไปตกอยู่กับไอ้ลิมตันครับ ไอ้คนที่ไปกราดยิงอ่ะไอ้บ้าน่ะเรียกว่าไอ้บ้าแล้วกันไอ้บ้ามันดันไปใช้ปืนเรมิงตัน Bushmaster ก็ เลยเกิดการฟ้องร้องกันขึ้นมาระหว่างญาติของผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์นะครับผมกี่ตายไปกี่คนวะ ตายไปเยอะครับตายไป28คนครับ นะญาติก็เลยฟ้องร้อง ฟ้องไปทั่วแหละครับตามปกติของอเมริกาเขา ก็ฟ้องร้องไป รวมถึงเรมิงตันด้วย ในข้อหาที่ว่า ในประเด็นที่ว่า เรมิงตันเนี่ยทำปืน Bushmaster ออกมาขาย ซึ่งมัน เป็นปืนที่เหมาะสมกับทหารตำรวจและผู้รักษากฎหมาย นะครับแต่ไม่เหมาะกับ พลเรือน ก็ ศาลท่านก็รวมคณะลูกขงลูกขุนอะไรของเขานะระบบของเขาผมก็ไม่ทราบนะครับผมไม่ได้เกิดที่นั่นอ่ะ เอาสรุปว่าศาลเขาก็ตัดสินบอกว่าเรมิงตันอ่ะมีความผิดจริงครับ ให้ชดใช้ค่าเสียหาย70กว่าล้านดอลลาร์นะครับ70กว่าล้านดอลลาร์ก็ประมาณ 2,500 ล้านบาท เฮ้ย 2,500 ล้านมันไม่น่าจะเจ๊งหรอกเจ๊งครับเพราะว่าเงิน 2,500 ล้านบาทนี่มันไม่ใช่เงินน้อยๆครับ นะ แต่ถ้าเราอยู่ในยุคปัจจุบันเนี่ยซึ่งใครก็รวยกันเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านเนี่ย เราอาจจะฟังว่ามันน้อยแค่ 2,000 ล้านทำไมบริษัทที่เก่าแก่200กว่าปีถึงได้เจ๊ง เพราะว่านี่มันคือโลกของความจริงครับ 2,000 ล้านมันเป็นเงินที่เยอะ ครับผมก็ เจ๊งอะครับสรุป ก็ ต้องยื่นขอล้มละลายนะครับ แต่ว่าพอยื่นขอล้มละลายเนี่ยมันก็มีกฎหมายของเขาว่าเฮ้ยเองจะล้มละลายหนีหนี้ไม่ได้หนี้ที่เกิดจากการที่ศาลตัดสินไม่ได้สรุปว่ายังไงก็ต้องจ่ายครับ ดังนั้นบริษัทเนี่ยพอล้มละลายเสร็จเขาก็จะขายบริษัท เขาจึงขายได้ในราคาถูกได้แค่ในราคาที่ถูกมากเพราะว่าไอ้คนที่ซื้อไปจะต้องมาจ่ายหนี้ไอ้ส่วนนี้อีก นะครับจ่ายไอ้ค่าเสียหายเนี่ยเรียกว่าค่าเสียหายแล้วกัน ก็เนี่ยแหละครับมันก็ ความซวยมันก็เกิดขึ้นได้นะครับมันก็เกิดขึ้นทั้งกับความซวยนะในกรณีที่โดนฟ้องว่าผลิตปืนที่ไม่เหมาะกับพลเรือนออกมาขายเนี่ยผมก็มองว่ามันซวยจริงๆเพราะว่าเขาก็ผลิตกันหมดนะ ถ้าโคโดนถ้าสมิธแอนด์เวสสันโดนก็ซวยแบบนี้แหละครับ นะ อ่ะต่อมาครับมันมีความน่าสนใจอยู่อย่างหนึ่งก็คือ มันมีอีตาบ้าคนหนึ่งครับ อีตาบ้าคนนี้ชื่อ อีตาอเล็กซานเดอร์โจนส์นะครับอีตาโจนแล้วกันอ่ะ อีตาโจนเนี่ยแกก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยเลยนะครับแต่แกว่าเป็นคือแกแบบเป็นคนที่ ขวาจัดนะครับขวาจัดก็คือเป็นแนว รัฐนิยมนะครับ เป็นแนวขวา ฝ่ายขวากับฝ่ายซ้ายซ้ายก็จะเป็นแบบ คอมมิวนิสต์นะ ขวาก็จะเป็นแบบค่อนข้างจะเผด็จการอะไรแบบนี้ อีตอนนี้แกก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรแล้วครับแกก็อยู่คนละเมืองด้วยซ้ำแกก็แต่แกมีแนวคิดแบบของแกแบบนี้นะก็ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะครับ มันอาจจะถูกก็ได้หรือมันอาจจะผิดก็ได้นะแกก็มีแนวคิดที่ ที่ว่ามันเป็นการ จัดฉากมันเป็นการสมคบคิดมันเป็นการอย่างนั้นอย่างนี้อย่างง้นแกก็ออกวิทยุครับออกสื่อ ว่ามันเนี้ยมันไอ้ดีเด็กที่ตายอะไรพวกเนี้ยมันเป็นเรื่องจัดฉากมันไม่มีใครตายหรือว่ามันเป็น สมควรตายหรืออะไรแกก็พูดพ่นของแกไปเยอะเลยนะ คราวนี้ชาวบ้าน ญาติของคนตายแล้วก็ตำรวจแล้วก็อะไรเนี่ยก็เลยฟ้องร้องแกครับ ว่าอีตาโจรเนี่ย พูดมาก พูดตลดตอแหลอะไรแบบนี้นะ ก็สุดท้ายครับอ่ะสรุปเลยว่าอีตาโจรเนี่ยก็โดนคดีเอาหมิ่นประมาทแล้วกันประมาณหมิ่นประมาทนะเนาะบ้านเรา โดนคดีหมิ่นประมาทเข้าไป หลายคดีเลยครับเพราะคนตายแม่งเยอะครับ คือทำให้คนตายเสียหายทั้งที่เขาก็ไม่ได้มันก็ไม่น่าจะต้องโดนด่านะ แต่อีตาโจรดันไปด่าไง ก็เลยโดนศาล ให้จ่ายค่าเสียหายให้กับ ผู้เสียหายเนี่ยสรุปนะครับว่าเป็นเงินประมาณ 40,000 ล้านบาทครับ มากกว่า <coughs> คือคุณคิดว่า ไอ้ เรมิงตันเนี่ยเจอให้จ่ายค่าเสียหาย 2,000 กว่าล้าน 3,000 ล้านเนี่ยมันก็เยอะแล้วใช่ไหมแต่อีตาโจรเจอเข้าไป 30,000 40,000 ล้านนะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับที่ว่าก็ไม่ต้องพูดอะไรก็ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวโดนฟ้องนะครับโดนเข้าไป 40,000 ล้านนะเขาก็พยายามจะสู้คดีนะครับแต่ศาลเขาบอกว่าไม่ต้องสู้หรอกเขาตัดสินไปแล้วเขาไม่รับฟังแล้วพอแล้ว จ่ายเงินเขาไปเถอะมันจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายนะครับ 40,000 ล้านอ่ะขี้หมูขี้หมา 30,000 ล้านจะเอาเงินมาจากไหนครับมันเป็นแค่พูดง่ายๆเป็นแค่นักจัดรายการวิทยุมันไม่ได้ มหาเศรษฐีครับ ขนาดบริษัทยังเจ๊งอะครับเจอเข้าไป 2,000 3,000 ล้านยังเจ๊งอะ อีตานี่ก็โดนเข้าไปครับก็โดนห้ามออกนอกประเทศโดนอะไรไปเยอะอะครับโดนเยอะ อ่ะก็ เจ๊งอะครับ แกก็ล้มละลายแล้วก็หนีแกก็โอ้แกคือแกก็ยังแต่แกก็ยังไม่เลิกซ่านะครับแกก็ยัง มีทฤษฎีของแกอยู่เรื่อยๆเช่นทฤษฎีเกี่ยวกับ โควิดอะไรแบบเนี้ย สงสัย แกคิดว่ามันชีวิตมันง่ายไปมั้งแกก็มีทฤษฎีโควิดทฤษฎีอะไรของแกเนี่ย เพียบเลย อ่ะเราเอาไว้คุยกันวันหลังแล้วกันเรื่องทฤษฎีแปลกๆของแกนะครับมีทฤษฎี ประธานาธิบดีทฤษฎีอะไรของแกน่ะ เดี๋ยวโดนอีกเดี๋ยวโดนอีกผมว่าเดี๋ยวโดนอีกทรงเนี้ย อ่ะ ก็ เราก็ไม่ต้องเสียใจนะครับเพราะว่ายังไงเนี่ยผมเชื่อว่าในอนาคตเนี่ย พอเอกสารอะไรการบริหารจัดการเขาเข้าที่เนี่ยผู้นำเข้าของเราก็คงจะสั่งเข้ามาเองละครับตอนนี้มันแค่มีปัญหานะ เพราะว่ามันเป็นการนำเข้าส่งออกอะไรเนี่ยมันก็ต้องแล้วมันเป็น อาวุธเนี่ยมันก็ มีการที่เอกสารเยอะนะครับ ต่อไปก็คงจะกลับมาเหมือนเดิมนะครับก็คือทุกร้านก็จะมี870วางกันเต็มตู้เหมือนเดิมตอนนี้มันแค่ไม่มีครับ นะ ก็ไม่ต้องรีบถ้ารีบนะครับก็ผมก็มีคำถามมาว่าถ้าอยากได้แบบลูกซองปั๊มดีๆเนี่ย อะไรดีก็ผมก็ได้เรียนต่อไปว่า870น่ะมันดีนะ คือได้เรียนทั้งตอบทั้งทำคลิปไปแล้วว่า870น่ะมันเป็นปืนที่ดี แต่ว่า ถ้าอยากได้ลูกซองปั๊มเนี่ยแล้วมันไม่มี870เนี่ยก็ Mossberg 590 นะครับ 590 นะครับ ก็ดีครับก็จะดีมากกว่า870เสียอีกแต่ว่าเนื่องจากว่า Mossberg 590 เนี่ยกะโหลกมันเป็นอลูมิเนียมเข้าใจว่าคนไทยจะไม่ค่อยชอบนะครับก็เลยขายไม่ค่อยดีผู้นำเข้าเขาก็เลยไม่ค่อยนำเข้ามาร้านเขาก็เลยไม่ค่อยเอามาขาย ก็คนไทยอาจจะชอบกะโหลกเหล็กมากกว่าของเรมิงตัน870แต่ต้องเรียนว่า Mossberg 590 เนี่ย มันก็เป็นปืนที่ดีจะดีกว่า870เสียอีกนะเพราะว่า ไอ้590เนี่ยมันเป็นปืนที่กองทัพสหรัฐใช้มานมนานแล้วนะครับแล้วก็ยังใช้อยู่ทุกวันนี้ นะติดดาบปลายปืนก็ได้นะครับ แต่จะบอกว่าดาบปลายปืนเนี่ยเราเป็นชาวบ้านคนไทยเนี่ยกฎหมายไทยไม่ให้ติดนะครับไม่ใช่อยู่ดีๆคุณจะไปติดดาบปลายปืนเล่นนะผิดกฎหมายนะครับมันเป็นยุทธภัณฑ์นะครับดาบปลายปืนเนี่ย ไม่ได้ติดไม่ได้ครับแต่ว่าเขาออกแบบมาให้ติดได้แต่เราติดไม่ได้นะก็ไม่เป็นไร เดี๋ยววันหลังจะมาคุยเรื่องเปรียบเทียบระหว่าง870กับ ไฟ อะไรวะ 590นะ870ก็เป็น870นะครับ ก็ภาษาอังกฤษง่ายๆครับแต่ว่าบางทีก็พูดมากๆก็จะงงนิดนึง แต่เราเรียกว่าอะไรนะ870นะผมถนัดเรียก870กับเรียก590นะ จริงๆก็เรียกว่า590จะง่ายกว่านะหรือยังไงไม่เป็นไร ก็ วันหลังจะมาคุยให้ฟังว่ามันอันไหนมันทำไมกองทัพสหรัฐก็ถึงใช้ ไอ้อะไรวะไอ้590ทำไมเขาไม่ใช้870อะไรแบบเนี้ยนะ คือมันก็มีข้อดีของมันในทั้งคู่นั่นแหละ คือจริงๆแล้ว870มันก็ค่อนข้างจะเหมาะกับ มันสร้างชื่อมาจากการที่เป็น ปืน Wingmaster ก่อนนะไอ เรมิงตันเนี่ย คือเป็นปืนล่าสัตว์ ส่วน 590 เนี่ย ของ Mossberg เนี่ยเขาสร้างชื่อจากการเป็นปืนสนามเพลาะมาก่อนนะครับ มันก็เลยเป็นคนละแนวกันคือจริงๆถ้าคุณจะเน้นล่าสัตว์เนี่ยผมว่ามองไปทาง เรมิงตันแต่ถ้าจะเน้นเฝ้าบ้านเนี่ยก็มองไปที่ ไอ้ Mossberg นะครับ Mossberg ก็กับเรมิงตันก็ราคาพอๆกันแหละครับเพราะว่าคุณภาพมันก็พอๆกันราคามันก็จะอยู่ประมาณตอนนี้ก็ไม่ทราบครับประมาณน่าจะประมาณ 30,000 40,000 นะครับซึ่งก็ คุ้มค่าแน่นอนครับปืนอันนี้ มันเฝ้าบ้านได้แน่นอนครับนะแล้วไม่ต้องไปต่อหลอดต่ออะไรให้มันยุ่งหรอกครับแค่กระสุนมัน5นัดอะไรแค่นี้ก็พอแล้วครับผมอย่างที่บอกแล้วครับว่าโจรมันมาแค่คนเดียวครับ ปั้งเดียวมันก็ไปแล้วครับมันไม่ใช่โจรมันไม่ใช่คนเหล็กมันไม่ใช่แลมโบ้อ่ะแล้วมันก็ไม่ได้ยกมากองทัพแบบโอ้โหมหาศึกมหาสงครามอะไร อ่ะเอาละครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ